เวลาขณะนี้ 6 นาฬิกา 47 นาทีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สีฟ้า วันที่ 9 พฤษภาคม 2568 ขึ้น 13 ค่ำ เดือน 6 ปีมะเส็ง ตอนนี้ก็รดน้ำไม้ประดับไม้มงคลหน้าบ้านนะครับ ที่มองเห็นนี่ก็จะอยู่สามแยกควนบุญหรือสามแยกเต่างอยนะครับ หลักกิโลเมตรที่ 58 59 ถนน 2287 นะครับ ก็จะมีนะครับ พืชมงคลหลายอย่างนะครับ แต่เดี๋ยวก็จะแนะนำให้รู้จักพอคร่าวๆ นะครับ เมื่อวานนี้ก็แนะนำไปแล้วนะครับ แต่เป็นบางอย่าง ก็จะมีบอนเงินบอนทองนะครับ บอนเงินบอนทอง นางกวัก รวยไม่เลิก แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข บอนคำ โพเงินโพทอง แล้วก็เศรษฐีเรือนนอกเรือนในนะครับ ก็หงส์หยก ผีเสื้อราตรี เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะครับ มหานิยมนะครับ ไผ่เงินไผ่ทองนะครับ วาสนา กระถางแรกนี้ก็จะเป็นบอนเงินบอนทองนะครับ นี่ก็เป็นรวยไม่เลิกนะครับ รดน้ำอยู่นี่ เป็นอยู่เย็นเป็นสุข โพเงินโพทองนะครับ หงส์หยกแล้วก็บอนคำ ผีเสื้อราตรีนะครับ เศรษฐีเรือนนอก ครับ ที่รถผ่านไปก็จะมีพริกนะครับ มะเขือ ถั่ว แล้วก็มะระ มะละกอนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถั่วเหมือนกันนะครับ ถั่วฝักยาว พริก แล้วก็ฟักทองนะครับ ที่มองเห็นนี่ฟักทอง แล้วก็ฟักนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูลูกฟักนะครับ ว่าโตขนาดไหนแล้วนะครับ รดน้ำก่อนนะครับ นี่ก็เราจะพามาดูฟักนะครับ ว่าผลโตขนาดไหนแล้วนะครับ ลงไปนี่ก่อนนะครับ อยากรกนิดหน่อยนะครับ รกนิดหน่อย มันใช่นิดหน่อยละ รกมากๆ นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟักนะครับ นี่นะครับ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่นะครับ สี่ ทั้งหมดมันจะมีอยู่แปด ไปไหนในเนาะนะ ผลนี่ โอ้ นี่ห้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะผลเล็กหน่อย ห้า หกนะครับ หก อันนี้ก็เจ็ดนะครับ โอ้ อันนี้โตนะครับ โต แน่ ผลโตนะครับ อันนี้ก็ฟักนะครับ ทั้งหมดเจ็ด เจ็ดนะครับ ทั้งหมดเจ็ด นี่นะครับ อันนี้อยู่ไหนเนาะ นี่ซ่อนอยู่นี่นะครับ อันนี้ก็ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผลโตนะครับ ผลโต ครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ